สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ <coughs> มื้อนี้ก็วันที่ 9 เมษายน พ.ศ. 2563 ครับ มื้อนี้เฮาว่างๆครับ หลังจากกักตัวโควิด มาหลายมื้อหลายเว้นครับ เลยมีความคิดว่าสิเอารถแห่ออกมาเปิดเพลงเล่นครับ ตอนนี้ <coughs> โซเฟอร์กำลัง สิถอยรถออกมาครับ ตอนนี้ครับเปิด iPad ถาม <coughs> ทักทายกันถาม เดี๋ยวเปิดมอนิเตอร์ครับนี่มอนิเตอร์ สวัสดีครับ อาจารย์อาร์มครับผม กำลังสิเอารถแห่ออกมาเปิดเพลงเล่นครับ แล้วก่อนอื่นพี่พลมนี่ก่อน ออกไปเปิดเพลง ตัวนี้ iPad กะ บ่ได้เปิดโดนครับ ยาวครับ <laughs> ผมการใช้กับอาจารย์อาร์มครับวันนี้ครับ แล้วเสียบ iPad ไปถ่ายก็ได้เอาจะไปเอาออกมา เดี๋ยวยางไป เอารถแห่มาเปิดครับ สวัสดีครับอาจารย์นนท์พลเยี่ยมครับ สวัสดีครับสุขุมทุกคนครับสวัสดีครับติ๊กตะการครับสวัสดีครับแบงค์ชนะพลอาจารย์ขนอ รถไถขนอ ครับอาจารย์ขนอ นอนนี่ครับ สวัสดีครับนายเท่ครับสวัสดีครับสุขุมทุกคนครับ นี่รถแห่เฮากำลัง จะถอยออกมาครับ อยู่บ้านยาวครับ อยู่บ้านยาวได้บ่ครับ <laughs> นี่ครับตอนนี้ มือนี้จะเอาหน่วย2ออกครับออกมา เปิดเพลงฟังครับสู่ฟังครับ ตอนนี้หน่วย1หน่วย2หน่วย3หน่วย4ครับ มีอย่างงี้4หน่วยครับ เดี๋ยวจะเอาหน่วย2มา สวัสดีครับตุ๊กตานครอุบลแดนสวัสดีครับผม ตอนนี้โซเฟอร์เพิ่นกำลังสตาร์ท รถไหนอาจารย์ขนอเบิ่งไทยครับเดี๋ยวอาจารย์ขนอ อาจารย์ขนอมาอยู่บ่ สวัสดีครับผู้ชายเพื่อนฝุ่นครับสวัสดีครับอ้วนรีไซเคิลครับสวัสดีครับอาจารย์เพชรสหรัฐครับผม ยืมเนี่ยครับ เดี๋ยวจะเปิดเพลงอาจารย์เพชรสหรัฐครับซิงเกิลใหม่ กำลังรถกำลังจะถอยออกมาครับ สวัสดีครับอายันครับผู้ชายเปื้อนฝุ่นครับเอลซี่จากบรรณลุงครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับอาจารย์ตาล อาจารย์ตาลมาฟังเรื่องโรงเรียนนี่ เหมือนหน่วยนะหน่วยก็ฟังมา หลายมือแล้วครับ มื้อนี้เข้ามา ทดสอบ หน่วย2ครับ ภาพชมระบบเสียงนี้นะครับเดี๋ยวภาพเบิ่งครับหน่วยนี้ครับ เดี๋ยวเบิ่งอาจารย์โซเฟอร์มันถอยออกมาก่อน อาจารย์โซเฟอร์เป็นไผครับไปท่ายด้วยครับเด้อ สวัสดีครับตุ๊กตา นครอุบลแดน FC ค่ะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับมอมแมมสวัสดีครับ มุ้ยเวียครับ เลยเอารถแห่ออกมาอาจารย์อามแล้วว่ารีวิวเครื่องเสียงเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวพาเบิ่งรีวิวเครื่องเสียงครับ โควิดเป็นจังไงครับสมุนครับโอ้โควิด แน่นอนเลยครับ แต่อุบลกับบ่มีมาหลายมือแล้วครับบ่มีเพิ่มเติมมาหลายมือแล้วครับ ถอยอีกไอ้ถอยอีกถอยอีก นี่ครับโซเฟอร์ ไอ้นะหักหลอกตรง หักรอบอีกตรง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  โอ้โซเฟอร์เฮา นี่ครับอาฟูครับ ตัวนี้เป็นขั้นหน่วยหนึ่งแต่กี่ครับว่าเป็นหน่วย2ครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆรถกันนะครับเนาะ ก่อนจะฟังเสียงครับ สวัสดีครับปอนซิ่งครับสวัสดีครับหัวหน้าเกินสวัสดีครับฮอนฮอนครับ สวัสดีครับนิรุตกอบการนาครับ หมดจักรถได้ เปิดประตูได้นี่ครับ ประตูเป็นประตูร่วมครับเป็นกดรีโมท มันใส่รีโมทครับเปิดขั้นนี้ สวัสดีครับ หัวหน้าเนงอยู่ไสหัวหน้าเนงมาถ่ายวิดีโอลง YouTube แน่ นี่ครับรถแห่เฮา ซึกแล้ววะ <laughs> รถแห่ขั้นนี้เป็นขั้นหน่วยหนึ่งตะกี้ครับเดี๋ยวนี้ว่าเป็นหน่วย2ครับ สวัสดีครับหนึ่งสายบันเทิงครับ เอามาเบิ่งสเปคกันก่อนครับสเปคตัวนี้คือใส่ลำโพงกิบ เสียงกลางกิบ ฮีโร่ครับ ข้างหลังนี่6ตู้ครับ รุ่นฮีโร่ เบสข้างหลังนี่ใส่ออเดอร์8ครับ8ตู้ครับ ไปล่มกันเลยพี่ล่มที่8ตู้ตู้ละ2ดอกครับนี่ครับ มันตากแดดเนี่ยสีสีดครับ เอาเบื้องข้างหน้าครับที่นี่ครับ สวัสดีครับอาจารย์ปอ เวิงเครื่องรถแน่ให้ลาแน่ แล้วมาเบื้องหน้าครับ ข้างหน้าคือเสียงกลางข้างหน้า เป็นฮีโร่กันครับ6ตู้ครับตู้ละ2ครับ เสียงเบส12ดอกครับข้างหน้า ของวาเทค21นิ้วครับสวัสดีครับอาจารย์อันวังจันน้อย รถด้วยนี่กะ แล้วเปิดส่องเห็นสว่างกัน เป็นขั้นแรกของผมครับ มา2 ปีแล้วครับ เดี๋ยวพาเบิ้งภายในครับพาเบิ้งรีวิวเครื่องเสียงก่อนครับก่อนจะสตาร์ทเครื่องปั่นนะครับเนาะ อาจารย์ข้างนอกพาเบิ้งเครื่องเสียงหน่อยเดี๋ยวครับอาจารย์ข้างนอกพาเบิ้งเครื่องเสียงครับ นี่ครับทางประตูขึ้นครับ ตัวนี้ใส่เครื่องปั่นใหญ่เนี่ยนะครับเนาะพาเบิ้งของเครื่อง ดนตรีนะอาจารย์ข้างนอก ของดนตรีก่อนนี่ครับอาจารย์ข้างนอกอาจารย์ข้างนอกมาอยู่เหรอ <laughs> นะครับพดแห่อุบลบอยซ่าครับ นี่ครับทางขึ้นครับ อาจจะขับแคบเนี่ยครับเพราะว่า เป็นรถสั่นครับตัวนี้คันนี้ครับ
ของดนตรี
กองกับใส่ของอาริซิตครับ มอนิเตอร์ก็ SK ครับ แอร์ของ CCL นี่ครับหมองนั่งเนี่ยน้องตั้งตีครับ <coughs> ตะกี้ทวีคูณนี่เนาะอาจารย์ขนอเนาะ
แม่นครับ
อุเฮ็ดมาแต่อูอะไรคันนี้
อูตอกกดสาครับ
ตอกกษาบ่
แม่นครับ
โอ้ตอกกษาอยู่โดนหน่อยเนาะ ภาพเบิ่งเครื่องเสียงเนี่ยอาจารย์ขนอสวัสดีครับอาจารย์หลิมเศร้าแฟนเศร้าไรครับผม นี่ครับคือเครื่อง กรองครับกับใส่ของอาริซิตครับ ภาพเบิ่งของเครื่องเสียงครับที่นี่ครับ นี่ครับตั้งลงครับ นี่เครื่องปั้น150 โลครับใหญ่ เดี๋ยวเปิดแสง จักบาทก่อน นี่ ห้องที่คับแคบแน่เพราะว่า เดี๋ยวเบิ่งมิกครับ มิกใส่เศร้าครับ UI 24R รอบเนาะ กระเดื่องใส่ดิโฟปลั๊กไฟ มาเบิ่งคอร์ดครับ คอร์ดใส่ของอาจารย์กันเนาะ
คอร์ดของกิฟครับ
ครับของจิบเนาะครับเนาะ
สองโต
GSM 366D ครับ ตัวนี้ทาบนี่ครับเสียงยังอาจารย์กันเนาะนี่
ครับแหลมครับ แหลมหน้าหลัง
แลบหน้าหลังบ่
ครับ
ที่ดีเคครับยัง
ทีเคครับกลางครับ
ครับกลางบ่
แมนครับ
ตัวนี้เด้
วอล์กครับ เบสครับ
กับเบส
ครับ
จักตัว1 2 3 4 5
ทั้งหน้าสี่โอ้ทั้งหน้าสามทั้งหลังสี่
โอ้ ตัวรุ่มนี่เอียง
ครับมอนิเตอร์ครับ
มอนิเตอร์บ่นี่
แมนครับ
โอ้มอนิเตอร์ใส่3,600กุฏิครับ
แมนครับ
ตัวนี้แผงปลั๊กไฟแล้วครับเนาะ เอาจากข้างนอกสตาร์ทเครื่องปั่น
สตาร์ทครับ
เครื่องปั่น
ติดบ่บุ
ที่ผู้บริหารสตาร์ทโดนอะไรครับ
หลุนครับ
ว้าโอ้ สวัสดีครับอาจารย์นัตตี้ นี่ครับเครื่องเสียงมีสำนีครับ เอามาเบิ่งฟังเสียงหน่อยครับ สวัสดีครับพวกอยู่สายครับ มาตรฐานครับ <laughs> รถน้อยรถแห่ผมบ่ได้ใส่เครื่องแอมใหญ่ครับแอมน้อยๆครับ คนหาไปเอาไอแพดไปนะอยู่โต๊ะ อยู่โต๊ะ มันต้องใส่ iPad ครับเพราะว่า มิกเป็นมิกอัน มิก ใส่ iPad ครับ อาจารย์ข้างนอกเปิดเครื่องเปิดเลย สับขึ้นเลย ดีเพิ่นหรอวะ นี่ครับพ่อไปแอม พ่อแอมบอกครับ คือขั้นนี้เป็นขั้น หน่วยแหลกของผมครับ ตัวนี้ใส่ของจริงเพื่อกันครับเทื่อนโป ตัวนี้ของว่าเทคสองคัน เบิ้ง ครับเดี๋ยวสิเปิดให้ฟังครับเบิ้งคันแรกเบิ้ง iPad ก่อนครับ ถ้าเบิ้งเครื่องเสียงนะครับก็เบิ้ง iPad นะครับเนาะ นี่ก็คือ iPad ของ Apple นะครับเนี่ย <laughs> ตอนเงินเข้า iPad นี่เขาต้องเบิ้ง Wi-Fi กันครับคันแรก background หลังรถ เขาต้องเข้า Wi-Fi ของ รถแห่ก่อนครับ นี่เข้า Wi-Fi มันได้ก่อนครับเนาะ กล่องมองไม่เห็นดอก ทำทางแย่งไปเบิ่งซื้อ <laughs> แล้วฟังเสียงมาหน่วยนี่สิดังดีปานใดครับ ในความคิดของผมผมว่าหน่วยนี่ดังดีกว่าหมู่ครับ เพราะว่าเขากำลังเปิด <laughs> เอาฟังครับว่าสิดังดีปานใดครับ กำลังเขาเนี่ยเขาได้แล้วครับก็ว่า ของ UI นี่มันบ่มีแอปนะครับก่อนมาเขา เขาเอิ้นอหย่างกู
Safari.
เบาสื่อครับเบาสื่อ จากกระดอกไปเอา แฟนใดมาจะหน่อยซีนะ ไม่เพ่งนี่ ตาเข้าด้วยครับ เพราะว่าต้องอาศัยแฟนใดครับ มาเบิ่งนวดหน่อยนี่ครับตัวนี้ครับตู้กิบเทิร์นโปรครับ ของสมจิตบ่อทองครับ ตัวนี้หน่วยซีครับ ทางท้าย ถ้าเอามาออกมาเดี๋ยวสิค่อยย่อยออกมารีวิวที่ละขั้นครับตอนนี้เอาขั้นหน่วย2ครับนี่ น่า ไฟ ครับเป็นรถอีซู240ใหม่ครับรถใหม่ครับแต่ว่ามาเพ่นหนา ครับ ได้2 ปีแล้วครับคันนี้ครับ ปีที่2แล้ว สวัสดีครับช่างเอกโปรเจกต์ซาสวัสดีครับอาจารย์ขวัญชัยครับ ระวังกิ๊กกระบอกเถอะ ตัวไหนแน่นกว่ากันครับแน่นมาทั้งสองครับแล้วแต่ผู้ แล้วแต่เขาเปิดครับ แต่ผมไปเปิดส่วนมากผมไม่ได้เปิดแห้งครับ อาจารย์มือกล่องถือเดี๋ยวครับอาจารย์น็อตครับนี่ครับมือมีหน่วย400เอารายงานตัวเนี่ย
ครับชื่อน็อตครับ มาจากบ้านนาดอกไม้ครับ
นั่นของไม่ตำบลไหน
ไปฟายครับผม
ฮะ
ไปฟายครับ
ห้วยไฟอำเภอไหน
เพื่อตะการครับ
โอ้ไม่ให้จังก่อ
มือมีครับ
มือมีรถแห่หน่วยสี่
ครับ
ผู้ให้ห้องเพลง
น้ำหวานครับ
น้ำมัน
กับแบงค์ครับ
แบ่งดนตรีตรงไหน
วงหน้าแก่มิวสิกครับ
ขั้นไหน ขั้นไหน
หน่วยซีครับผม
อยู่ขั้นไหน
นี่ครับ
ขั้นนี้วะโอ้เอาเป็นมือกลองเหมือนกันมือนี้ เขาเสียไฟไหนนะครับอาจารย์ข้างนอกมันเสียไฟไหนแล้วเปิดเพลงเบาๆฟังจากบาทครับเนาะ กันแรกเขาก็ หาเปิดเพลงทีมันมีลิขสิทธิ์นะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวก็เด้อหาเพลงก่อนครับเพราะว่า มันมีเพลงไหนเลยครับเพราะว่าดีๆครับ ของ UI สิเป็น อ่านในทุกไฟล์ครับไฟล์วิดีโอไฟล์อย่างการไหนเบิดครับดีครับ เดี๋ยวเปิดเพลง ที่บ่มีลิขสิทธิ์จักบาทครับ เพลงอย่างน้อ เอาเพลงนี้ติดบ่เนี่ย ฟังเสียงครับ ฟังเสียงเบสกลางแหลมครับเบสกลางแหลม ยังว่าไปทางหลังนะพวกน่ะ เขาจะว่อมก็จะเพลงหนึ่งก่อนนะครับเนาะว่อมกันเพลงหนึ่งเบาๆกันครับ แล้วจะอัดโชว์ครับ ฟังเบาๆกันครับ เบสนาแค่12ดอกเท่านั้นนะครับบ่ได้หลายแต่ว่าฟังความโหดของมันครับ อีกสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับเราจะเริ่ม <laughs> สวัสดีครับลำซิ่งศรีนครครับสวัสดีครับปทุมราชธุรกิจบันเทิงครับจากรถแห่นะครับสวัสดีครับเสียเบียร์ครับว่าเดี๋ยวนั้นก็ดังน้ำแน่ ให้ไปครับจะคันนะครับมาเด้อครับเด้อ มักเบสกิบสะเทือนครับสะเทือนตับแน่นอนครับ แล้วเบิร์ดเพลงนี้เราจะอัดโชว์แห้งครับแล้วฟังไกลๆครับฟังไกลๆ เบสกลางแหลงน้ำกลนกันมาดีครับ ตอนนี้เขาเบาๆเครื่องครับต้อง พออุ่นเครื่องก่อนครับกันแรก สวัสดีครับ พงศิริครับสามทางบอกครับแม่นอยู่ครับสามทางครับ สามทางมันจะได้เบสกลางแหลมที่ชัดคมชัดครับเดี๋ยวจะฟังเบิ่งฟังเสียงกลางเสียงแหลมครับ เอาเพลงนี้กันเลยครับอัดสู้ๆกันนะครับเนาะแล้วจะเด้งขึ้นนะครับ กลัวข้านี่จะดังดีกูมัวเพราะว่าเครื่องปั่น150โลครับ เครื่องปั่น150โลกับเลนสามทางมันนำครับ เดี๋ยวฟังเพลง ฝรั่งยักบาทเนาะ แน่ฟังเสียงเบสครับเบสกลางแหลมครับ แหลมนี่เซฟแป๊บเลยครับ ฟังรถแห่ของที่บอลิโอดีกว่าเนาะ <laughs> เป็นคุณมาห้องของบอลโมมี่นี่ ใช่ เดี๋ยวนะครับเปิดดูแทกันครับ เตือ แม่นบอล โมแมน